น้ำมันที่คนไทยรู้จักกันดีนะครับ คงไม่มีใครไม่รู้จักยี่ห้อนี้เนาะแม้แต่เด็กรุ่นใหม่ๆเองนะครับ นี่คือ Singer Industrial Oil น้ำมันสำหรับหล่อลื่นนะครับ Type B หนึ่งร้อยสามสิบ ซี ซี นะครับ A trademark of the Singer Company รู้สึกจะเป็นบริษัทของฝรั่งเศสหรืออะไรเนี่ยครับ ในไทยเองก็จะมีตัวแทนจำหน่ายแล้วก็ เป็น นี่เขาบอกว่าคำเตือนนะครับ หยอดใส่จุดหล่อลื่นต่างๆ ใช้หล่อลื่นบานพับ หล่อลื่นเครื่องจักรรวมถึงหล่อลื่นปืน ติดไฟได้ด้วยนะครับ Singer ประเทศไทยมหาชน ถือหุ้นโดยมหาชนเลยนะครับ ราคาไม่ทราบ ยังไงก็ไปดูใต้คลิปได้นะครับ ขวดก็จะมาเป็นขวดกลมๆ มีลายกันลื่นตรงตูดตรงนี้นะครับ แล้วก็หน้าตาของเขาก็จะดูเป็นอะไรที่ traditional ดี หัวยังไม่ได้ตัดออกมานะครับ ต้องตัดหัวแล้วก็หยดนะแบบนี้ ผมยังไม่ตัดนะ เพราะถ้าตัดเนี่ยมันจะหยดเพ่นพ่านนะครับ เวลาขนย้าย แล้วก็ขวดเปิดออกมาข้างในผมคิดว่าน่าจะมีซีลหรือเปล่า ยังมีซีลอยู่ด้วยนะครับ Singer เองก็เป็นแบรนด์ที่คนไทยรู้จักกันเยอะนะ เออแบบแทบจะไม่มีใครพลาดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเจาะนิดนึงแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเอาเทปปิดทับไปนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่า น้ำยาเขา เป็นยังไงนะครับ ดูข้างในต่างไปจากที่ผมคิดนะ เพราะว่า ปกติ Singer มันจะสีออกน้ำตาลเข้มๆนะ แต่ตัวนี้กลายเป็น สีใสๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดลองจุ่มดูแล้วกัน ผมจะหาอะไรแหย่ลงไป หัวไขควง แล้วกันนะครับ หัวไขควงที่ใช้ประกอบมีดนี่แหละนะ แหย่ลงไปฟึบ ดูความหนืดของเขานะครับ เป็นระดับความหนืดแบบกลางๆนะครับ จะไม่ได้หนืดมาก แล้วก็ไม่ได้เหลวมาก หยดๆอยู่ โอเค ขอพิสูจน์กลิ่นหน่อยนะครับว่าเป็นไง กลิ่นก็น้ำมันเลยนะครับ กลิ่นน้ำมันเลย ลองเช็ดดู ถือว่าค่อนข้างใสนะครับ แล้วก็บางประมาณนึงนะ แต่ไม่ใช่น้ำมันที่บางมากนะครับ เหลืองๆนิดๆ มีความเป็น อ่า อะไร มีความเป็นน้ำมัน น้ำมันจักรนะครับ Singer กลิ่น กลิ่นไม่ค่อยแรง ไม่ค่อยแรงนี่คือถามผมว่าไม่แรงนี่ของมึงนี่คือยังไงวะ ไม่แรงนี่คือไม่แรงเลยนะ อยู่ในระดับที่แบบ ผมว่าดมเยอะๆก็น่าจะไม่มีปัญหานี่ครับ ลอง ซึ่งน้ำมันเนี่ยเขาก็ออกแบบมาเพื่อไล่ความชื้นหล่อลื่นหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ อันนี้ผมก็เอามา หล่อลื่นมีดคัตเตอร์ที่เป็นสนิมนะครับ เพราะว่าก็ใช้งานมันอยู่เนาะ นะครับ เช็ดก็เป็นฟิล์มบางๆนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดเทปกลับไป Singer เองก็มีจำหน่ายเยอะแยะนะครับ มีหลายแบบแต่ตัวนี้ก็เป็นแบบที่เขาเรียกว่า Industrial Oil นะครับ Lubrication Oil Type B หนึ่งร้อยสามสิบ ซี ซี นะครับ Industrial Oil จาก Singer บางดี จุ่มอีกทีดิ หล่อลื่น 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 ตึง ลื่นเลยนะครับ สบายบุ๋ยเลย ถามว่าใช้ล้างปืนได้ไหมก็ใช้หล่อลื่นดีกว่านะครับ ไม่เหมาะกับการใช้ล้างเท่าไหร่ ก็ดีดีอยู่นะครับ โอเค ก็ดูใน playlist maintenance หรือ hand tool ก็ได้ เราเจอกันใหม่ episode หน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ HEBI RAIDEN out Singer น้ำมันจากอุตสาหกรรม Singer รีวิวแม่งทุกอย่างจริงๆนะ บ๊ายบายครับ